จากเชียงคานก็ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีนะครับ มาถึงวนอุทยานภูบ่อบิด เราต้องขึ้นมาที่จุดพักรถก่อนนะครับ เพื่อเดินขึ้นไปอีก รู้สึกว่าเดินขึ้นไปมันเป็นความสูงประมาณ 500 เมตร เราต้องเลี้ยวไปจอดตรงไหน
เดี๋ยวนี้เลยตามถนน
ซ้าย ตรงนั้นมันจะมีร้านค้าขายแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่า น่าจะเปิดอยู่แล้วเพราะว่าเป็นแบบคนพื้นที่คนตรงนี้ได้แบบสัมปทาน ขายของ
นี่ แต่ไม่เห็นคนขาย
โอ้ยเรียกตามใครก็ได้ จอดไหนแล้วก็ดูจากตรงนี้ก็จะมีทางขึ้นมาพอขึ้นมาก็จะมีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงก็มีตู้ให้ช่วยบริจาคค่าน้ำไฟนิดหน่อยนะครับแล้วก็ จะมี ขายเครื่องดื่มแล้วก็ทางเข้าอยู่ตรงโน้นนะครับ ครับก็เป็นภูบ่อบิดก็เป็นวนอุทยานภูบ่อบิดเป็นเส้นทางธรรมชาติจุดชมวิวภูบ่อบิดนะครับ ก็จะ6 โมงเช้าถึง1 ทุ่มนะครับ งดสัตว์เลี้ยงแอลกอฮอล์ยาเสพติดขีดเขียนอาวุธ ห้ามปีนห้ามอะไร ตามนี้นะครับ ภูเขาสูงที่อยู่ห่างจากตัวเมืองเพียง3 กิโลเมตรเส้นทางธรรมชาติ ประมาณนี้นะครับ ครั้งที่แล้วผมเคยมาขึ้นแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่า ตอนนั้นเขายังปรับปรุง ชั้นด้านบนสุดนะครับ ยังไม่เสร็จ โอเคครับ ประตูสู่ภูบ่อบิด นี่ก็จะเป็นถึงจุดชันหน่อยแล้วนะครับ ยิ่งนานวันยิ่งอุปุขึ้น เหนื่อยขึ้น เหงื่อแตก ตอนนี้เหมือนเขาทำเป็นแบบขั้นบันไดใหม่นะครับ ก็จะขึ้นง่ายหน่อย แต่ ทุกย่างก้าวเราก็หายใจลึกๆนะครับ จะช่วยให้เราเหนื่อยน้อยลง ผมเหงื่อแตกนี่คือไม่ได้มาจากตอนนี้ไม่ได้ร้อนมากนะครับ หลังจากว่าสงกรานต์1 วัน มีลมเย็น แต่มันด้วยความที่ เผาแคลอรี่ ก็เลยเหงื่อแตก ก็จะเป็นแบบจะชันมากนะครับ แล้วก็เป็นอันตรายต่อ นักเดินทาง แล้วมันจะชันมากก็ต้องปีนป่ายขึ้นเลยด้วยก็เลยเปลี่ยนเป็น สเต็ปวนนะครับ การหานี่คือไม่ใช่อะไร เผาพลังงาน เป็นสเต็ปวน นะครับ ก็มีกลุ่มหนึ่งที่มาทีหลังเรารถตู้นะครับ ก็ขึ้นไม่ไหวแล้วนะครับลง ก็ยังไปต่อ ด้วยเป้าหมาย อันแรงกล้า แต่ศิลสาต้องตึง สดชื่น รู้สึก ไขมันละลาย เผาผลาญ รู้สึกเป็นไงนี้ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ร้อนไหม
ร้อน
เมื่อยไหม
เหนื่อยดิ เต็มหน้าเลย
รู้สึกทุกอย่างลำบาก
เสื้อเปียกมาแล้วเนี่ย
เนี่ยทำให้เรารู้ว่า ถ้าเราผ่านความลำบากได้ก็จะแข็งแกร่ง แข็งแรง เราเป็นคนส่วนน้อย ที่บ้าบอแบบนี้ <laughs> ที่ว่าได้เป็นประสบการณ์ ได้เป็น สตอรี่
เออจะมาอยู่รู้แต่ปีนะ
เหมือนเป็นการ ทดสอบความแข็งแรงในแต่ละปี หาเขาขึ้น ปีละลูกสองลูก เห็นบันไดแล้วท้อ <laughs> สถานการณ์แบบนี้ต้องมีน้ำหวานน้ำเย็นน้ำเปล่าเย็นไว้นะครับ เพราะช่วงนี้ก็ การฮีทสโตรก ก็ให้ร่างกายได้นั่นด้วย กินมากเดี๋ยวจุก อันนี้ไม่ได้โฆษณาแฟนต้าเข้าได้ ต่อช่องเลาะกะเรา
เปิดแฟลชเลย
ขึ้นมากี่ชั้นกี่ชั้นก็เจอแต่บันได ไอจุดพักหินครั้งก่อนที่นอนหายไปไหนไม่รู้นะ
เออ แถวไหนวะแถวนี้แหละ
ตอนนี้คิดถึง ตำดองแดง หัวไก่โอ๊ก
มันมีจุดพักนั่งด้วยเราออกหมดแล้ว
ลาบแซ่บๆลาบงัว ลาบหมู เบียร์เย็นๆ ตอนนี้คิดถึงแต่อย่างนั้น โอเคครับ
ตอนนั้นนั่งอยู่ตรงนี้
ลุย ต้องไปถึงเป้าหมาย วนเสร็จพอบันไดวนนี้นะครับ เราก็จะเห็นเป็นช่วงของถ้ำแล้วนะครับ
นี่แหละอันนี้ที่นอน
ถ้ำพระ
โอเคครับ
เส้นทางเก่าก็จะมีแค่เป็นระยะระยะ ขึ้นไปดูกันครับ
จุดที่เราถ่ายรูปแล้วลงไปก็คง
ก็ถึงแล้วครับ เป็น 440 เมตร เวลาประมาณ 20 นาที เดี๋ยวขึ้นอีกจุดหนึ่ง ถ้ำรอด โปรดระวังศีรษะ ตอนนี้เราขึ้นมา 570 เมตร 35 นาทีกว่า
ทำรอด เห็นนะ มันเป็นอย่างนั้น ลอยอยู่ เหมือนอุดอะไรไว้เลย ไม่ร่วงด้วย
มันตันไหมเนี่ย สำรวจดูซิ
มีอะไร
ระวังพวกข้างข่าว
งั้น ยังไงอ่ะ
รูน้อยแค่นั้นนะมั้ง มันมีรอดไปได้นะ
แต่รูเล็กมาก อ๋อมันมีบันไดขึ้นไปอีก
แต่เขาตันไว้เนาะ
เออถ้ารอดได้ก็ไปได้
ระวังระวังลื่น จับหินจับอะไรไว้
ก็คือมีบันไดขึ้นไปเลยอ่ะไม่ต้องเดินต่อละ สุดกับบันไดนั่นแหละ ก็คือถ้ารอดไปแล้วขึ้นบันไดก็คือถึงแล้ว
อ๋อ
ถึงข้างบน อันนี้เราต้องเดินบันไดขึ้นไปต่อเพราะว่าช่องมันเล็ก เขาว่าอาจจะไปได้แต่ตัวเองน่าจะไม่ได้ว่ะน่าจะติด
นั่งก่อนนะ
ดูหน้าดิเหงื่อ
นั่งก่อน ถึงตรงถ้ำลอดนะครับ แล้วก็ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ประมาณ 30 เมตร ก็จะถึงจุดสูงสุดของภูบ่อบิดแล้วนะครับ ดูวิวด้านบนกันครับ จุดสูงสุดของภูบ่อบิดแล้วครับ นี่แต่ก่อนคือเป็นเหมือนจุดเก่าก็จะเป็นจุดชมวิวภูบ่อบิด เป็นวิวเมือง ก็จะมีจุด ต่างๆทำเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้ได้แบบเป็นเห็นบรรยากาศรอบๆ แต่ช่วงนี้ที่เห็นเป็นอย่างนี้เพราะว่าก็จะมี ฝุ่น นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ เลาะกะเราก็ขึ้นมาสำรวจเส้นทางธรรมชาติ
อะไรอะ ป้อมยามรักษาการโอ้โห รักษาการ เมื่
ภาษาอ่านก็เป็น
อยบ่นอฮอดแล้วก็ยอดภูบ่อบิด
ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายตอนลงขึ้นไปก่อน
โอ้ยระยะที่6
ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 520 เมตร
เมื่อก่อนมันมีวิวทะเลตรงนี้เดียวๆเลยเขาเคยวิ่งจับเวลาแล้วเขาก็วิ่งมาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ เนี่ย
วิ่งจับเวลาอะไร
ก็มาคนเดียวไงเราจับเวลาไว้คือ ตั้งกล้องไว้ตรงนู้นเพื่อที่จะวิ่งมาถ่ายรูปตรงนี้ จะเอาวิว terrace ไงแบบว่ามันยิงออกไปอย่างนี้แล้วมันเห็น ได้ด้วยนะรูปตรงเนี้ย ถ่ายประมาณ3 รอบ ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดมาตอนนี้ไงไอ้รูถ้ำตรงนี้ที่เราถ่ายรูปอ่ะ
ห้ามรอด เขาก็ไม่ได้ปิดห้ามให้คนลอดเข้ามาแล้วเนี่ย
ไม่ติดแต่ว่าดูทุกคนไงว่าตัวเล็กตัวใหญ่เพราะว่าช่องมันเล็กมากเลย นี่ไง เนี่ยมันจะออกรูนั่นน่ะ เห็นไหมนั่นมันจะออกรูนั่นน่ะ
โอ้ย อ๋อดูทางขวานี้
เออ มันออกรูตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้มาได้เลยเดอะคือแบบว่าไม่ต้องเราก็ไม่ต้องขึ้นบันไดมาแล้วไง มันจะถึงยอดเลย
เก้าอี้มีแต่ร้อนๆ
เออ นี่เสานี้ก็ล่ม
ก็สรุปให้ฟังนะครับก็ เรา ใช้เวลาทั้งหมด54 นาที จริงๆไม่ถึงหรอกครับ เราเดินวนเล่นก็เกือบ10 นาทีก็ประมาณ40 กว่านาที นะครับ ก็ จุดสูงสุดก็คือ840 เมตร แคลอรี่นี่เผาไป300 กว่าเลย โอเคครับ